เอาคำสั่งก่อน จงเขียนภาพจากการสะท้อนของภาพต้นแบบกับแกน x เพราะถ้าไม่บอกเนี่ยจะรู้ไหมล่ะว่าสะท้อนตรงไหนถูกไหมคำสั่งอยู่ข้างบนก็คือ สะท้อนกับแกน x อ่ะครูใช้ข้อนี้นะ เพราะดูแล้วรูปอื่นนี่มันภาพมันเข้มไป นะ ขยายสักหน่อย อย่าลืมนะแกน x นะ แกน x เป็นแกนสะท้อนนะแล้วก็นอกจากการเขียนรูป จากการสะท้อนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้สังเกตพิกัดของมัน นี่คำสั่งก็คือใช้แกน x เป็นแกนสะท้อนฉะนั้นไอ้ตรงนี้อ่ะครูเขียนเข้มๆกันตัวเองลืมแค่นั้นแหละ นี่ไงแกนสะท้อน แล้วก็เหมือนเดิมอ่ะจุดอะไรนะ C D E ถูกป่ะ ถ้าแกนสะท้อนเป็นแกน x แกน y เนี่ยระยะห่างของมันก็จะต้องเป็น ถ้าสะท้อนกับแกน x แกน x เป็นแนวนอนระยะห่างเราก็วัดแนวตั้ง ซึ่งถ้ามันเป็นเอ่อพิกัด x y เนี่ย นับช่องเอาเลยก็ได้ อันนี้จุด C ถูกป่ะจุด C เราก็ ห่าง จากแกนสะท้อนห่างก็คือวัดจากจุดที่เราสนใจมาตั้งฉากกับแกนสะท้อนห่างกันอยู่ สองช่องก็ไปต่ออีกฟากหนึ่งอีกสองช่อง นี่ไงเจอจุดแล้วจุดอยู่นี้ อันนี้ก็คือ C prime โอเคจริงๆวาดมันไม่ยากหรอก นะ C D D อยู่ห่างจากแกนสะท้อนหนึ่งช่อง อยู่ข้างบนถูกไหมไอ้จุด D prime ก็ต้องลงมาข้างล่างหนึ่งช่องเหมือนกันก็เจอจุด D prime แล้ว การวาดไม่ได้ยากแต่เดี๋ยวให้สังเกตอย่างนี้ ให้สังเกตพิกัดของมัน อ้าวจุด E อยู่ห่างจากแกนสะท้อนหนึ่งสองสามสี่ห้าช่อง ก็จุด E อยู่ข้างบนห้าช่องจุด E prime ก็ต้องอยู่ข้างล่างห่างจากแกนสะท้อนห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้าเจอแล้ว E prime ไม่ใช่คนชื่อพามเป็นผู้หญิงแล้วเรียกเขา E prime ไม่ใช่นะ นะพามก็คือขิงบนหัวนะแล้วก็ลากเส้น C E C D แล้วก็ไป E นี่ไงเวลาดูดูทีละจุด อันนี้คือเบื้องต้นเนี่ยใครใครเรียนแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหาแต่นี้เดี๋ยวจะมีหลักการสังเกตสักนิดหนึ่ง C D D แล้วก็ไป E E แล้วก็กลับไป C มันก็จะเป็นรูปที่สวยงามไม่เบี้ยวแล้ว เนี่ย แล้วทีนี้ถ้าอ่านพิกัดนะ อ่านพิกัดของแต่ละจุดนะเดี๋ยวครูจะอ่านพิกัดของจุดใหม่เทียบกับจุดเก่าแล้วมันจะมีหลักการจำอยู่ จุด C prime เนี่ยเราอ่านเนี่ยพิกัดของเขาต้องเป็น x กับ y เราเราเราอยู่ที่จุดก่อนแล้วก็ไปดู x x คืออะไร x ลบหกนะ x ลบหกแล้ว y อ่ะก็มองไปที่แกน y ลบสี่ นี่ ยังไม่มีปัญหาอะไร จุด D อ่ะจุด D พิกัดคืออะไรอ่ะพิกัดก็ต้องอ่านแกน x ก่อนถูกไหมมองอยู่ที่จุด D แล้วก็มองไปที่แกน x เห็นอะไรเห็นเลขแปดโอเคพิกัดของจุด D prime ก็คือแปด แล้วก็ y ก็มองที่แกน y ปั๊บเห็นลบสอง โอเคก็จบอ่ะพิกัดไม่มีปัญหาแล้วจุด E อ่ะพิกัดต้องเป็น x y ถูกป่ะถ้า x y ก็คือมองแกน x ก่อนเห็นอะไรสี่ x ไปแล้วก็ต้องเป็น y มองที่แกน y เห็นลบสิบลบสิบอ่ะโอเคตรงนี้ อ่ะทีนี้มาดูวิธีการถ้าแบบไม่ต้องวาดรูปแล้วเขาสนใจแค่พิกัดนะ อันนี้สะท้อนแกนอะไร เขียนตรงไหนตรงนี้ สะท้อนแกน x ถ้าสะท้อนแกน x ครูจะบอกว่า x เดิม x เดิมแล้ว y เปลี่ยน ครูอะไรคือ x เดิมอ่ะมาดูนะสะท้อนแกน x คือครูจะมีคำให้เราท่องอ่ะสะท้อนแกน x x เดิม y เปลี่ยนอ้าวดูแต่ละจุด นี่ไง นี่คือจุด C ถูกป่ะ x เป็นยังไง ลบหกไง แล้วอันใหม่เป็นไงก็ลบหกเหมือนกันนี่ไง x เดิมเลย แล้ว y เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรอ่ะจากสี่เป็นลบสี่ไง นี่ไงสะท้อนแกน x x เดิม y เปลี่ยนเอ่อของเดิมคือ x เป็นลบหกลบหกก็อยู่เหมือนเดิมแต่ y ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเครื่องหมายแบบนี้ อ่ะดูพิกัด D บ้าง พิกัด D นี่ก็คือแปดสองถูกไหมแปดสองแต่พิกัด D prime เป็นไงแปดลบสองนี่ไง x เดิมไหม สะท้อนแกน x x เดิม x เดิมนี่ไงแปดเหมือนเดิมเลยแต่สองก็คือ y ถูกไหมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเครื่องหมายเขา จุดหนึ่งสะท้อนแกน x จุด e ก็คือสี่สิบถูกป่ะ e prime ก็คือสี่ลบสิบสะท้อนแกน x x เดิมนี่ไง x เดิม x เดิมแต่ y เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเครื่องหมาย โอเคสะท้อนแกน x เนี่ย มีสร้อยให้ท่องสะท้อนแกน x x เดิม y เปลี่ยน